ป้ายหยุดป้ายรถเมล์เลยนะ ริมทางถนน สวัสดีทุกคนครับเช้านี้เราอยู่ที่จุดตัดยมราชนะฮะ เป็นแยกยมราช เสียงเครื่องกั้นลงนะฮะ มีรถไฟผ่านหนึ่งคันครับรถใหม่ออกมาใหม่เลย ฮิตาชิ 4513 กำลังจอดรอทางครับเป็นหัวรถจักรเปล่า น่าจะเดินทางไปทำขบวน 201 กรุงเทพพิษณุโลกหรือไปทำอย่างอื่นก็ไม่รู้ เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มเดินข้ามทาง แล้วก็เริ่มฝ่า เสียงสัญญาณจากฮิตาชิมาแล้วครับ อย่าเฉียงเลยครับอย่าเฉียง นี่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับสีใหม่เอี่ยมมากเลยออกวาระจากมักกะสันมาใหม่ๆ ตอนนี้ที่ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาก็มีขบวน356นะครับ เข้าจอด ขบวน356กำลังเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามา ก็เป็นรถดีเซลรางนะฮะยาว5คัน นู่นแล้วไกลๆเราอยู่ที่แยกยมราชกันอยู่ตอนนี้ เครื่องกั้น ตรงจุดตัดถนนศรีอยุธยา น่าจะลงกั้น ไม่ให้รถผ่านแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ขบวน356ก็น่าจะได้เวลาออกจาก ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาก็มีคนฝ่าอยู่คันนึงฮะมอไซค์ เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ ทางน่าจะโล่งแล้วล่ะ รถเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถยมราช หลังจากจอดปุ๊บเสียงเครื่องกั้นที่ป้ายหยุดรถยมราชก็ดังขึ้นครับ จุดตัดยมราช เสียงเครื่องกั้นดังแล้วนะ พร้อมรถออกส่งคนครับเยอะอยู่ ลงที่นี่ เครื่องกั้นลงฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งที่มาจาก ถนนเพชรบุรี รถพร้อมออกแล้วครับ ขบวน356จากชุมทางหนองปลาดุกนะ ปลายทางกรุงเทพ ขบวน281ออกมาแล้วนะครับกรุงเทพกบินบุรี สัญญาณเครื่องกั้นลง ขบวน281กำลังมานะครับ เมื่อกี้ก็มีขบวน ผ่านนะ ตอนนี้ก็8 โมงหน่อยๆนะ8:11แล้วนะครับ อ้าว มาปุ๊บไปปั๊บเลยครับไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอกันเลย อัสตัม4202ทำขบวนฮะ น่าจะยังรอทางนะ หรือรอทางนี้อยู่นะครับขบวนอะไรมาวะเนี่ย มาแล้วครับ ต้องรอให้คันนี้ไปก่อนนะขบวน281นึงจะไปได้4401ปราจีนบุรีกรุงเทพ ขบวน372 เอาไปก่อนนะครับมีรถอีกขบวนรออยู่ เอาเครื่องกั้นยกให้ก่อนครับแม่เห็นรีบ เอาไปกันได้ไปกันได้ ขบวน372จอด หยุดส่งผู้โดยสารนะ ยังไม่ได้ออกรถเลย ตอนนี้รถเคลื่อนไปแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ ไม้กั้นก็คงจะลงแล้วก็ให้ขบวน281ผ่านทางนะฮะ สัญญาณเครื่องกั้น ดังขึ้นอีกหนึ่งครั้ง หลังจากขบวน372ผ่านไปแล้วครับทางว่าง สัญญาณเครื่องกั้นก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งถนนเพชรบุรีครับ กำลังจะลงครับยึกยักยึกยักครับลงไม่ลง ให้รถพยาบาลไปก่อน ลงแล้วครับฝั่งโน้น ฝั่งทางโน้นก็กำลังลงฮะ ฝั่งทางนี้โอ้โหรีบเร่งรีบเร่ง8 โมงแล้วนะครับเข้างานกัน8:30ก็ต้องเร่งรีบแล้วใกล้ เวลา นี่เขาเรียกเวลาเร่งด่วนนะโอ้โหรถเมล์มา3 คันรวดครับ โอ้ย มาเลยฮะมาเลย มาแล้วต้องชะลอมีคนข้ามทาง <laughs> รีบมายังไงก็ต้องหยุดชะลอให้ อ้าวลงแล้วครับลงแล้วตัวสุดท้าย เอาทางโน้นมีฝ่าครับฝ่าไปแล้ว เครื่องกั้นลงหมดทุกทางแล้วครับ มีใครรอไหวไหม รอไหวไหม เอาไม่ไหวไปก่อนครับขอไปก่อน เอามองซ้ายมองขวาไม่มีขอไปอีก เอาครับเอามองซ้ายขวาเอาปลอดภัยครับไปได้แม่ อ้าวผ่านไปอีกครับ อัลสตอม 4202 ขบวนที่ 281 กรุงเทพกบินทร์บุรีครับ ผ่านชุมชนโค้งรถไฟยมราช ชุมชนนี้เวลารถผ่านนี่ อย่าไปยื่นไม้ยื่นมือออกไปนะ อาจจะถึงปลายทางโดยอวัยวะไม่ครบนะ พอรถมันเฉียดกับหลังคามากเลย ดูแล้วก็อันตราย ผ่านไปแล้วสำหรับ ขบวน 281 ขบวน 342 นะครับกำลังออกจากสามเสนมา โน่นครับมองไปเห็นแสงไฟจากหน้ารถนะครับ ขบวน 342 กำลังจะออกจากสามเสนนะครับ ขบวน 302 เข้าป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาแล้วนะครับ ขบวน 342 นะกำลังเลื้อยเข้าจอด เดี๋ยวเครื่องกั้นบริเวณจุดตัดถนนศรีอยุธยาก็จะลง แล้วรถก็จะมาที่นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แยกยมราชยามเช้านะครับ แล้วขบวน 342 พร้อม เรียบร้อยครับเตรียมออกมาแล้ว เครื่องกั้นลงแล้วนะฮะตรงจุด เครื่อง จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับ รถกำลังเคลื่อนมา แต่เป็นหัวรถจากอัลสตอม ค่อยๆมานะ จุดตัดศรีอยุธยานั้นเครื่องกั้นลงเรียบร้อยครับไม่มีรถผ่าน นี่รถกำลังเริ่มทำความเร็ว เดี๋ยวต้องเลี้ยวอีกนะฮะ วันนี้ก็มาจากแก่งคอย เดินทางรับส่งผู้โดยสารแก่งคอยปลายทาง กรุงเทพหัวลำโพง เร่งเครื่องโอ้อัดควันดำมาแล้วครับ ยุงตายนกตายนะฮะอัดเข้าไป แหมยังไม่ได้จอดเลยนะครับเครื่องกั้นดังขึ้นแล้ว อัลสตอม 4201 ทำขบวนครับ ผู้คนนั้นรีบวิ่งนะ วิ่งเพื่อให้ทันระหว่างที่เครื่องกั้นลงนะครับจะได้เดินข้ามทางได้พอดี คือถ้าเครื่องกั้นไม่ลงแล้วมันรถเยอะครับกว่าจะได้ข้าม ไม่มีใครฝ่าแล้วนะครับเพราะว่ารถกำลังจะออก ต้องรีบวิ่งฮะวิ่งให้ทันรถ ทันเครื่องกั้นด้วย นี่เป็นวิถีชีวิตคนในเมืองที่ต้องใช้รถไฟครับ ถ้ารถเมล์ก็อาจจะส่งถึง ป้ายหยุดป้ายรถเมล์เลยนะ ริมทางถนน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับนำพาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้วันนี้ก็สวัสดีครับ